ข่าวดีสำหรับท่านผู้ศรัทธาในมหาบารมีแห่งความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พญายักษ์วัดแจ้ง เทพเจ้าแห่งพลังอำนาจ โชคลาภและความสมหวัง คณะสงฆ์วัดอรุณราชวรารามจะทำการบูรณะปฏิสังขรณ์เส้นทางถนนโบราณโดยรอบทั้งหมดของพระอาราม ซึ่งได้เกิดการชำรุดทรุดโทรมลงไปตามกาลเวลา พร้อมทั้งจะทำการปรับปรุงซ่อมแซม ระบบสาธารณูปโภคภายในวัด เช่นระบบไฟฟ้าและระบบน้ำประปาโดยรอบบริเวณโบราณสถานสำคัญของวัดอรุณราชวราราม ให้ลงไว้ในระบบใต้ดิน เพื่อให้เกิดความสวยงาม สะดวกปลอดภัยในการเดินทางสัญจรของท่านพุทธศาสนิกชนไปในคราวเดียวกัน ซึ่งการจะทำการบูรณะปฏิสังขรณ์เส้นทางถนนโบราณและปรับปรุงระบบสาธารณูปโภค ภายในวัดหมดทั้งพระอารามดังกล่าวจำเป็นต้องใช้ปัจจัยในการบูรณะปฏิสังขรณ์ในงานครั้งนี้เป็นเงินจำนวนมากกว่า 15 ล้านบาท เพราะการซ่อมแซมปรับปรุงทั้งระบบในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของโบราณสถานสำคัญเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจำเป็นจะต้องใช้ทีมงานช่างที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทาง โดยทางคณะสงฆ์วัดอรุณราชวรารามได้จัดสร้างวัตถุมงคลพญายักษ์วัดแจ้งรุ่นมหาโภคทรัพย์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ 250 ปีในนามวัดอรุณราชวราราม คือ 1. รูปหล่อพญายักษ์วัดแจ้งต้นตระกูลขนาดความสูง 29 นิ้วฟุตสร้างตามจำนวนการสั่งจองซึ่งจะทำพิธีบวงสรวงเททองหล่อณบริเวณลานหน้ายักษ์วัดอรุณราชวรารามพร้อมกับรูปหล่อพญายักษ์วัดแจ้งจำลองขนาดความสูง 2 เมตร 40 เซนติเมตรเพื่อให้พี่น้องประชาชนผู้ศรัทธาได้กราบไหว้บูชาโดยด้านหลังของพญายักษ์วัดแจ้งต้นตระกูลทุกองค์จะสลักชื่อนามสกุลของผู้ร่วมทำบุญไว้เป็นที่ระลึกประจำตระกูลของแต่ละท่านพร้อมมอบเหรียญยักษ์วัดแจ้งขนาด 3.5 เซนติเมตรโค้ดพิเศษจำนวน 200 เหรียญมอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 100,000 บาท 2. รูปหล่อพญายักษ์วัดแจ้งขนาดความสูง 19 นิ้วฟุตสร้างจำนวน 499 องค์มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 20,000 บาท 3. รูปหล่อพญายักษ์วัดแจ้งขนาดความสูง 9 นิ้วฟุตสร้างจำนวน 699 องค์มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 10,000 บาท 4. รูปหล่อพญายักษ์วัดแจ้งขนาด 1 นิ้ว 4.1 เนื้อทองคำสร้างตามจำนวนการสั่งจองมอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 40,000 บาท 4.2 เนื้อเงิน สร้างจำนวน 1,999 องค์ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 1,500 บาท 4.3 เนื้อทองสำริดเดช สร้างจำนวน 9,999 องค์ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 400 บาท 4.4 เนื้อทองแดง สร้างจำนวน 19,999 องค์ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 300 บาท 5. เหรียญยักษ์วัดแจ้งขนาด 3.5 เซนติเมตร 5.1 ชุดทองคำสร้างตามจำนวนการสั่งจองประกอบไปด้วย 1. เหรียญเนื้อทองคำ 2. เหรียญเนื้อเงินฝาครอบนาค 3. เนื้อเงิน 4. เหรียญเนื้อทองแดงขนาด 3.5 เซนติเมตรโค้ดพิเศษจำนวน 100 เหรียญมอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 70,000 บาท 5.2 เนื้อเงิน สร้างจำนวน 999 เหรียญมอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 2,000 บาท 5.3 เนื้อทองแดงหน้าเงินลงยาสร้าง5สี 1. สีธงชาติ 2. แดง 3. น้ำเงิน 4. เขียว 5. เหลือง จำนวนสีละ 999 เหรียญ รวม 4,995 เหรียญ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 400 บาท 5.4 เนื้อทองสำริดเดชสร้างจำนวน 9,999 เหรียญ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 300 บาท 5.5 เนื้อทองแดงสร้างจำนวน 19,999 เหรียญ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 200 บาท 6. เหรียญยักษ์วัดแจ้งขนาด 2.5 เซนติเมตร 6.1 ชุดทองคำสร้างตามจำนวนการสั่งจองประกอบไปด้วย 1. เหรียญเนื้อทองคำ 2. เหรียญเนื้อเงินฝาครอบนาค 3. เนื้อเงิน 4. เหรียญเนื้อทองแดงขนาด 2.5 เซนติเมตรโค้ดพิเศษจำนวน 100 เหรียญมอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 55,000 บาท 6.2 เนื้อเงิน สร้างจำนวน 999 เหรียญมอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 1,500 บาท 6.3 เนื้อทองแดงหน้าเงินลงยาขนาด 2.5 เซนติเมตร สร้าง 5 สี 1. สีธงชาติ 2. แดง 3. น้ำเงิน 4. เขียว 5. เหลือง จำนวนสีละ 999 เหรียญ รวม 4,995 เหรียญ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 350 บาท 6.4 เนื้อทองสำริดเดชสร้างจำนวน 19,999 เหรียญ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 250 บาท 6.5 เนื้อทองแดง สร้างจำนวน 19,999 เหรียญ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 150 บาท 7. เหรียญพญายักษ์วัดแจ้ง เนื้อผงพุทธคุณ 108 สร้างจำนวน 19,999 เหรียญ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 100 บาท 8. ภาพถ่ายพร้อมการ์ด พระพิมลธรรม นาค อดีตเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ขนาดความกว้าง 12 นิ้วฟุต คูณความสูง 15 นิ้วฟุต สร้างจำนวน 999 ภาพ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 500 บาท หมายเหตุในการสร้างรูปหล่อพญายักษ์วัดแจ้ง และเหรียญพญายักษ์วัดแจ้งทุกเนื้อทุกขนาด ยกเว้นเนื้อผงพุทธคุณ 108 จะทำการตอกโค้ดและหมายเลขกำกับทุกองค์ และในการร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลพญายักษ์วัดแจ้ง รุ่นมหาโภคทรัพย์ ทุกเนื้อทุกขนาดตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไป จะได้รับมอบเพิ่มภาพถ่ายพร้อมการ์ดพระพิมลธรรม นาคจำนวน1ภาพ มูลค่า 500 บาทฟรี ท่านพุทธศาสนิกชนผู้ศรัทธาสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดในการร่วมมหาบุญใหญ่ในครั้งนี้ ได้ที่พระครูปลัดดิลกวัฒน์ ชุมพร นิติสาโร เบอร์ 0894877391 พระครูวินัยทร จิรเดชจิรเตโช เบอร์ 0941565515 พระมหาสิโรธ พุทธรักขิโต เบอร์ 0814204546 พระมหาสุวิทย์ ประวิชกิติ เบอร์ 0981516813 และที่สำนักงานกลางวัดอรุณราชวราราม เบอร์ 028912185 หรือสะดวกโอนเงินเพื่อร่วมบุญเป็นเจ้าภาพแผ่นทอง และร่วมสั่งจองวัตถุมงคล ได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน บัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชี กองทุนภูมิทัศน์ วัดอรุณราชวราราม เพื่อการบูรณะพื้นถนนในพระอาราม เลขที่บัญชี 115-2-50515-0